สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมี เนื้อหาสาระดีๆมาฝากนะครับ วันนี้ก็เป็นเนื้อหาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งก็มีข้อเรียกร้องนะฮะจากดรโสภณพรโชคชัยนะฮะท่านมีหลายตำแหน่งมากนะฮะแต่วันนี้ข้อเรียกร้องของดรโสภณเนี่ยมาในรูปแบบของนายกสมาคมผู้ซื้อบ้านนะครับดรโสภณเองเป็นใครนะผมเอา ความคิดเห็นหรือบทความของดรโสภณมาทำเป็นคลิปหลายคลิปมากนะครับความคิดเห็นแต่ละความคิดเห็นของของดรโสภณก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ อย่างวันนี้นะฮะดรโสภณมาในฐานะนายกสมาคมผู้ซื้อบ้านซึ่งเคยทำจดหมายไปถึงรัฐบาลแล้วนะครับว่านะฮะในช่วงโควิดนี้นะครับอยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ เนื้อหาข่าววันนี้นะครับจากฐานเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่า ให้นะฮะกระทุ้งรัฐนะฮะตั้งกองทุนซื้อบ้าน ช่วยเจ้าของที่ไปต่อไม่ไหวนะครับก็ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาอ่านคร่าวๆให้ฟังกันก่อนนิดนึงนะ นายกสมาคมผู้ซื้อบ้านนะฮะคือดรโสภณพรโชคชัยเนี่ย เรียกร้องให้ธนาคารช่วยลูกค้า พักชำระหนี้เงินต้นดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมทุกอย่างหกเดือน พร้อมเสนอรัฐบาลตั้งกองทุนซื้อบ้านจากเจ้าของบ้านและคอนโดที่ไม่สามารถที่จะผ่อนต่อหรือมีหนี้จำเป็นต้องขายนะคือขายแล้วขายไม่ได้รัฐบาลตั้งกองทุนมาซื้อเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยเลยทีเดียวแต่ว่า ผมอ่านเนื้อหาสาระไปแล้วแต่ว่าผมว่าค่อนข้างที่มันจะทำได้ค่อนข้างยาก <laughs> นะครับทำได้ค่อนข้างยากเดี๋ยวไปดูเนื้อหาและประเด็นที่ผมคิดว่ามันน่าจะยากยากตรงไหน นะครับกรณีที่ให้ตั้งกองทุนเพื่อซื้อบ้านเนี่ยดรโสภณแกมีเงื่อนไขแต่เงื่อนไขเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง นะครับเอาเล่าให้ฟังเลยก็ได้ <laughs> เพื่อนๆมึงจะเล่าทำไมที่หลังเอาตอนนี้เลย เงื่อนไขคือให้รับซื้อที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน นะครับเช่นบ้านของคุณเนี่ยราคาหนึ่งล้านบาทให้รับซื้อไปเลย เจ็ดแสนห้าหมื่น คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ คนที่นะฮะกู้ซื้อบ้านหลายๆคนเนี่ย กู้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก่อนหน้านี้กู้มาแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบๆทั้งนั้นบางคนกู้ล้นไปด้วยซ้ำนะครับสมมุติว่าบ้านราคาหนึ่งล้านบาทคุณอาจจะกู้มาประมาณประมาณหนึ่งล้านอ่ะประมาณหนึ่งล้านถ้าคนคนที่ยังผ่อนมาไม่นานพอเนี่ย คนที่ยังผ่อนมาแล้วมันไม่ผ่อนมาแบบไม่นานพอเนี่ยเงินต้นคุณจะลดลงไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อะคือพูดง่ายคุณกู้มาหนึ่งล้านคุณผ่อนไป สามสี่ ปีเนี่ยมันจะลดต่ำกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ไม่น่าจะได้เป็นไปไม่ได้น่าจะรับต้อง หกเจ็ด ปีขึ้นนะนะถึงจะเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่สมมุติว่าเกิดผ่อนไปแค่ปีสองปีแล้วแล้วไปไม่ได้เนี่ย จะใช้วิธีนี้ของดร.โสพลไม่ได้คือ รัฐรัฐบาลจะรับซื้อไปที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นหนี้แบงก์อยู่ เก้าแสน ไงสมมติสมมตินะคุณกู้มาหนึ่งล้านคุณผ่อนไปได้แค่ไม่กี่ปีคุณยังเป็นหนี้แบงก์อยู่ เก้าแสน หรือเป็นหนี้แบงก์ แปดแสน แปดแสนห้าหมื่น อย่างเงี้ย แต่นโยบายที่เสนอมาเนี่ยคือให้รับซื้อที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซึ่งมันน้อยกว่าที่เราเป็นหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำได้ มันก็จะมีคนจำนวนน้อยที่จะทำได้แต่ถามว่ามันมีคนบางจำจำนวน หนึ่งไหมที่สามารถทำเงื่อนไขนี้ได้ก็มีนะก็มีนะอ่ะนี่คือข้อเรียกร้องของดร.โสพลคร่าวๆนะจะประมาณนี้นะครับสำหรับพวกที่ฟังอะไรกันยาวๆไม่ได้นะก็ฟังได้แค่ช่วงต้นคลิปอันนี้ก็คือถือว่าจบจบคลิปแล้วเนื้อหาหลักๆมีแค่นี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะฟังกันต่อไปเนี่ยผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับก็ข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ อ้าวไปต่อกันเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้นะครับธนาคารหลายแห่งออกมารณรงค์เพื่อช่วยเหลือลูกค้าผ่อนบ้าน แล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะฮะนับเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ควรใจปั้มแล้วก็ป๋ามากกว่านี้ ซึ่งไม่ได้ทำให้ธนาคารเสียหายอะไรเลยนะครับแถมยังได้ใจมาต่อยอดลูกค้าในภายหลังนะครับดร.โสพลเนี่ยประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย นะครับตำแหน่งแกยาวนิดนึงนะ บริษัท Agency for Real Estate Affairs ในฐานะนายกสมาคมผู้ซื้อบ้าน ซึ่งเคยทำหนังสือถึงรัฐบาลเมื่อเร็วๆนี้ ให้พักหนี้และลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่ผู้ซื้อบ้าน เป็นจริงๆน่าจะเป็นลดหนี้และดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับ ผู้กู้นะผู้กู้บ้าน เป็นการช่วยต่ออายุต่อชีวิตผู้กู้ นะกล่าวว่าในยามนี้ควรที่จะรักษาลูกค้าเอาไว้นะ จากประสบการณ์วิกฤตปี สี่สิบ ซึ่งธนาคารก็อยู่ในการง่อยเปลี้ยเสียขา ไม่มีโอกาสช่วยลูกค้าเช่นทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้มีโอกาสช่วยก็ช่วยลูกค้าหน่อยอประมาณนั้น ปรากฏว่าลูกค้ายอมทิ้งผ่อนบ้านสมัยนู้นนะปี สี่สิบ ทิ้งบ้านดีกว่าแต่เก็บรถไว้เอารถไปเปิดท้ายขายของ นะครับ การช่วยลูกค้าของธนาคารในวันนี้จะเป็นการช่วยธนาคารในระยะยาวเออเนี่ย ก็คือเนื้อหามันกระโดดไปกระโดดมา <laughs> ผมอ่านตามนี้นะ อ่ะต่อนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะแทบทุกธนาคารเนี่ยให้พักการชำระหนี้เงินต้นแต่ดอกเบี้ยยังเดินต่อไปเรื่อยๆดอกเบี้ย ก็ไม่มากกว่าเงินต้นแน่แต่ในเชิงจิตวิทยาเราควรให้พักการชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต่างๆของธนาคาร นะครับและสถาบันการเงินทั้งหลายในกรณีซื้อสินเชื่อบ้านและสินเชื่ออื่นๆเป็นเวลาหกเดือน ค่าธรรมเนียมอะไรผมไม่แน่ใจ หรือหากสถานการณ์เลวร้ายลงไปกว่านั้นนะครับให้พักชำระหนี้เป็นเวลาหนึ่งปีไปเลยนะครับและเมื่อครบกำหนดค่อยกลับมาชำระหนี้ตามปกติโดยยืดเวลาการผ่อนชำระออกไป ดร.โสภณบอกว่าธนาคารก็ไม่ได้เสียอะไร แต่ช่วงนี้ขืนไปถอนขนห่านอาจจะทำให้ห่านตายซะก่อน <laughs> นะคือ ถอนตอนนี้ไม่ได้นะถอนแล้ว ห่านตายก่อนเลยนะครับ ดร.โสภณบอกว่ายังเสนอให้รัฐบาลเจรจากับธนาคารให้ช่วยลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับ ลูกค้าให้อยู่ในกรอบไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากแกบอกว่าให้มีแกปส่วนต่างไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเช่น ถ้าดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินกู้ก็ไม่ควรเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ คือเอาหนึ่งบวกสามหรือถ้าเกิดเงินฝาก สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกสามก็คือเป็นห้านะครับ เขาบอกว่าในประเทศไทยค่าในหน้าเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะ ของมูลค่าบ้านดังนั้นสถาบันการเงินต่างๆที่รับฝากเงินจากประชาชนจึงควรมีกำไรในส่วนส่วนไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันเออ <laughs> อันนี้ผมว่ามาเทียบไม่ได้นะดร.โสภณเขาเอาตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ มาจากการเทียบการเป็นนายหน้าแต่ธนาคารมันไม่ใช่นายหน้านะครับธนาคารมันต้องไปบริหารหนี้มันต้องมีต้นทุนอะไรอีกเยอะเลยนะ อันนี้ไม่รู้แต่ว่า ดร.โสภณเขาเสนอมาผมอ่านให้ฟังอย่างนี้นะครับ คือเขาบอกว่าให้มีส่วนต่างไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเงินฝากเท่าไหร่ก็บวกไปสามแต่ผมแนะนำหรือผมเสริมเสริมแทรกในส่วนของผมเองนิดนึงนะคืออย่าไปมองว่าตรงนั้นนะครับธนาคารยังมีต้นทุนอื่นๆอีกนะครับต้นทุนค่าตงที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วค่าตงที่มีอยู่เนี่ยอย่างกับธนาคารแบงก์ชาติที่เพิ่งลดจาก ศูนย์จุดสี่หก หรือ ศูนย์จุดสอง กว่าเนี่ยมันมีค่าตงค่าธรรมเนียมที่ต้องส่งไปที่แบงก์ชาติมีค่าการสำรองหนี้มีค่าอะไรบริหารจัดการมี ค่าอะไรเขาบริหารอะไรเขาเต็มไปหมดมันไม่ได้มี มันไม่ได้กำไรไม่ใช่ว่าต้นทุนเงินฝาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว ได้ดอกเอาเอาค่าส่วนต่าง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือกำไรมันไม่ใช่นะครับมันมีต้นทุนอย่างอื่นด้วย แต่ไม่เป็นไรนี่อ่านให้ฟังดร.โสภณก็เสนอแบบนั้นว่าถ้าเงินฝากกี่เปอร์เซ็นต์ก็บวกค่าส่วนต่างไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับค่าในหน้านั่นแหละอ่าประมาณนั้น นะครับ ดร.โสภณบอกว่ายิ่งกว่านั้นรัฐบาลพึงเปิดโอกาสให้กับสถาบันการเงินจากต่างประเทศมาเปิดให้บริการแข่งขันกับสถาบันการเงินไทยให้มากขึ้นซึ่งเชื่อว่าจะสามารถทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลดลงอย่างแน่นอนอืมโอเค ส่วนมาตรการเสริมที่เป็นไปได้ก็คือการหยุดเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมโอนอสังหาริมทรัพย์ในกรณีต่างๆรวมทั้งภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นเวลาหนึ่งปี ซึ่งแม้ไม่มากแต่ก็มีผลทางจิตวิทยาในขณะนี้ และทำให้ประชาชนแจ้งราคาซื้อขายจริงโดยไม่ต้องโกหก ทำให้มีฐานข้อมูลแท้ๆในการใช้ในการประเมินค่าทรัพย์สินเพื่อการอำนวยสินเชื่อแก่ธนาคารได้อีกได้อีกต่างหากนะครับก็คือบอกว่า ช่วงนี้นะครับให้เว้นไปก่อนหนึ่งปีนะครับค่าธรรมเนียมค่าโอนค่าภาษีค่าอะไรทั้งหลายที่กรมที่ดินนะครับแล้วก็ จะทำให้ประชาชนที่ซื้อขาย กล้าที่จะบอกความจริง ในการซื้อขายตัวเลขจริงๆ นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ต่อให้ลดไปผมว่าผู้พี่น้องประชาชนก็ไม่กล้าที่จะบอกซื้อขายเรื่องจริงอยู่ดีแหละ <laughs> จริงๆถึงบอกไปเขาก็ไม่ถึงลดไปเขาก็ไม่บอกเรื่องจริงหรอก ไม่มีใครไปบอกเรื่องจริงซื้อสิบล้านบอกสิบล้านหรือไปบอกยี่สิบไม่หรอกซื้อสิบล้านก็ซื้อขายจริงๆแค่ เจ็ดแปด ล้าน ยังไงเขาก็กลัวเขากลัวโดนภาษีย้อนหลังเอาจริงๆเชื่อผมดิยังไงเขาก็กลัว นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่การซื้อขายเงินสดนะยังไงเขาไม่บอกเรื่องจริง แต่ถ้าเกิดเป็นการกู้ซื้อขายซื้อขายแล้วผู้ซื้อต้องกู้แบงก์ยังไงเนี่ยเขาไปดูจากสัญญากู้เขาก็รู้อยู่แล้วครับสมมุติว่าเอ่อบ้านราคาห้าล้านซื้อมาสัญญากู้ประมาณสี่ สี่ล้านเจ็ด สี่ล้านแปด ยังไงมันก็ กดต่ำกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องบอกตามนั้นอยู่แล้วซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับราคาจริงอยู่แล้วอะเพราะว่าผู้ซื้อบ้านเวลาเขาไปยื่นกู้ธนาคารราคาประเมิน ตอนไปยื่นกู้มันก็ต้องมีราคาตลาดก็ใกล้เคียงราคาจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้ ประเด็นนี้ผมเห็นด้วยนะที่จะให้ลดค่าคือให้ให้หยุดพักการเก็บภาษีค่าธรรมเนียมโอนค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นในใน คือเรียกว่าค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินอันนี้ผมเห็นด้วยที่จะต้อง ให้หยุดพักหรือว่าลดให้พี่น้องประชาชนเป็นเวลาหนึ่งปีช่วงนี้เพื่อกระตุ้น แต่ไอการลดนู่นลดนี่มันไม่มันไม่ได้มีผลทำให้ คนซื้อขายเขาสามารถเขากล้าที่จะบอกราคาจริงกันหรอกผมว่านี่ประเด็นนี้ไม่น่าจะใช่นี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับอาจจะขัดแย้งกับดร.โสภณนิดนึงอืม ต่อนะฮะดร.โสภณบอกว่ายิ่งกว่านั้นนะครับยังเสนอให้รัฐบาลจัดตั้งกองทุนซื้อบ้าน สำหรับเจ้าของบ้านและห้องชุดที่ไม่สามารถผ่อนต่อ หรือมีหนี้ที่จำเป็นจะต้องขายโดยกองทุนนี้รับซื้อในราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดที่ผ่านการประเมินค่าทรัพย์สินตามมาตรฐานวิชาชีพโดยเคร่งครัดก่อน ทั้งนี้ให้บริษัทประเมินซื้อประกันความรับผิดชอบทางวิชาชีพไว้ด้วย นะครับอันนี้ผมอธิบายคือดร.โสภณบอกว่า ให้มีกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งนะครับสมมุติว่าคุณผ่อนบ้านอยู่แล้วคุณบอกว่าไม่ไหวแล้วอยากจะขายบ้านขายไม่ได้ นะครับก็เอาบ้านหลังนี้ไปขายให้กับกองทุนที่รัฐบาลเป็นคนตั้งนะครับโดยนะฮะเขาจะ รับซื้อที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินซึ่งจะต้องมีการประเมินราคาบ้านใหม่ โดยนะครับบริษัทประเมินราคาทรัพย์สินซึ่งได้รับการเห็นชอบหรือได้รับการแต่งตั้งในจากคณะกรรมการกลต.นะครับเป็นเป็นผู้มีใบอนุญาตในการประเมินราคา ประมาณนั้นนะอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้สมมุติว่าถ้าบ้านคุณราคาหนึ่งล้านบาทเนี่ยกองทุนนี้จะรับซื้อคืนที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับปัญหาก็คือว่า ขายได้ไหมขายได้แต่ว่า คุณเป็นหนี้แบงค์มากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น หรือเปล่า อืมสมมุติบ้านราคา เอ่อสองล้านสองล้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือล้านห้าถ้าบ้านราคาสองล้าน อ่ากองทุนนี้จะรับซื้อคืนจะรับซื้อบ้านคุณที่ราคาล้านห้า ถ้าคุณเป็นหนี้น้อยกว่าล้านห้าก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นหนี้มากกว่าล้านห้ายังไงคุณก็ขายไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เพราะคุณขายไปคุณก็ต้องหาเงินไปเติมส่วนต่างอีกอยู่ดีเช่นติดหนี้แบงก์อยู่ล้านแปดแต่กองทุนจะซื้อแค่ล้านห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ขายไม่ได้อยู่ดี นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วดร.โสภณก็ยังเสนอบอกว่า ยิ่งกว่านั้นนะฮะดร.โสภณยังเสนอให้รัฐบาลจัดตั้งกองทุนซื้อบ้าน เอ่ออันนี้ผมอ่านไปแล้วนี่นะเขาบอกว่า เอ่อ กรณี นี้จะทำให้ผู้จำเป็นต้องขายบ้านเกิดสภาพคล่องทางธุรกิจ และในและในอนาคตอาจสามารถซื้อคืนในราคาต้นทุนบวกดอกเบี้ย หรืออาจทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถซื้อบ้านในราคาถูกเป็นการช่วยให้ประชาชนสามารถมีที่อยู่อาศัยได้อย่างมีประสิทธิภาพโอเค จากที่เขาบอกว่าเมื่อกี้นะที่บอกว่าให้ตั้งกองทุนจากรัฐบาลรับซื้อบ้านจากลูกลูกค้าลูกหนี้ประชาชนทั่วไปที่อยากจะขายและขายไม่ได้ขายกองทุนนี้ไปเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมไหมล่ะ อ่านะครับยอมไหมบางคนขายไม่ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขที่ดร.โสภณเสนอมาเนี่ยนะครับมันรวมถึง คนที่มีบ้านแต่ไม่ติดหนี้หรือเปล่าเช่นมีโฉนดลอยๆไม่มีหนี้คือมีบ้านอยู่แล้วอะแต่ขายไม่ได้สักทียอมขายให้กองทุนรัฐบาลไปแล้วกันวะกูขายบ้านหลังนี้มา เจ็ดแปด ปีไม่มีคนซื้อเลยปรากฏว่าก็ถ้ารัฐบาลรับซื้อก็ต้องไปประเมินราคามานะประเมินราคาได้เท่าไหร่รับรัฐบาลรับซื้อที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เงินไปเลยรัฐบาลก็ซื้อบ้านหลังนี้ไปในมูลค่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด แล้วก็เอาบ้านตรงนี้ไปขายให้พี่น้องประชาชนทั่วไปที่สนใจซื้อ ซึ่งตรงนั้นน่ะเขาก็ต้องซื้อรัฐบาลก็ต้องอาจจะต้องไปขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อมีกำไรส่วนต่าง เป็นต้นทุนในการถือครองด้วยนะครับหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งดร.โสภณเสนอว่าโอเค สมมุติว่า <coughs> ผมมีบ้านอยู่หลังนึงราคาสองล้านบาท แล้วผมเป็นหนี้แบงก์อยู่แค่ล้านสองสมมุตินะแล้วผมผมผมไม่ไหวแล้วผมไม่อยากผ่อนละอ่าผมไปเข้าโครงการนี้นะครับ เอ่อผมก็บ้านหลังนี้ไปขายให้รัฐบาล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านผมก็ได้เงินมาล้านห้าผมก็ไปเอาใช้หนี้ที่ผมติดธนาคารอยู่ล้านสองเพราะฉะนั้นผมจะเหลือเงินกลับไป สามแสน ถูกไหมครับทีเนี้ยเงื่อนไขต่อมาที่ดร.โสภณบอกว่าขอให้มี option ซื้อคืนด้วย นะแต่ว่า option ซื้อคืนเนี่ยมันเหมือนลักษณะการตีโอนทรัพย์ชำระหนี้ กรณีแบบนี้ธนาคารก็มีนะครับ ใครที่เป็นหนี้ลักษณะแบบนี้อยากจะยกอย่าอย่าเรียกว่าคืนบ้านให้ธนาคารไม่มีนะการคืนบ้านให้ธนาคารไม่มีนะ เพราะว่าบ้านเป็นชื่อเราอยู่แล้วไม่ใช่ชื่อธนาคารเราเป็นเจ้าของบ้านธนาคารเป็นแค่เจ้าหนี้ นะครับกรณีแบบนี้ก็เรียกว่าการตีโอนทรัพย์ชำระหนี้เช่นสมมุติว่า แบงก์บอกว่ารับตีโอนทรัพย์ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติคุณมีบ้านอยู่สองล้าน แล้วประเมินราคามาสองล้านรับแบงก์มันรับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแสนหกเอ้ยคือล้านหก นะแล้วบังเอิญบังเอิญคุณมีหนี้อยู่ล้านหกพอดีคุณก็บอกอ่ะโอเคงั้นตีโอนทรัพย์ชำระหนี้จะถือว่าหมดหนี้ อันนี้กรณีที่หนึ่งถ้าตีโอนทรัพย์ตีโอนทรัพย์แล้วหมดหนี้ก็คือจบนะ แต่บางกรณีแบงก์ใจดีต่อว่าโอเคเรารับตีโอนทรัพย์คุณแต่เราให้สิทธิ์คุณซื้อคืนได้ด้วย นะครับคุณเอาเงินมาซื้อคืนเราได้ราคาล้านหกเหมือนกัน ล้านหกให้ราคาล้านหกเหมือนกันแต่ให้ภายในสามปีนี้นะ อ่าแล้วในระหว่างสามปีนี้ก็คิดดอกเบี้ยคุณที่ เอ็ม อาร์ อาร์ สมมติ เอ็ม อาร์ อาร์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิดดอกเบี้ยที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อคืนที่ล้านหกนะ สมมติคุณมาซื้อคืนอีกสามปีพอดีเป๊ะคุณก็จะเสียดอกเบี้ยปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปสามปีของที่เงินต้นล้านหกอ่าเข้าใจป่ะ นะครับนี่คือกรณีหนึ่งนะเขาเรียกว่าตีโอนทรัพย์นะครับตีโอนทรัพย์แล้วก็มีสิทธิ์ซื้อคืนได้ นะครับดร.โสภณก็เสนอแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าเงื่อนไขของดร.โสภณคือเสนอแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีการตีทรัพย์ชำระหนี้หรือมีและเราก็มีเงื่อนไขมีเงื่อนไขซื้อคืนเนี่ยมันมี ตัวนี้เขาเรียกตัวนี้เขาถือว่าเป็นการปรับโครงสร้างหนี้แบบหนึ่ง นะครับซึ่งบางธนาคารก็มีวิธีการแบบนี้นะครับ ใครที่เป็นหนี้กับธนาคารแล้วก็มีบ้านอยู่ลองถามเขาดูนะครับบ้านแบงก์ของคุณมีมีรับตีโอนทรัพย์ชำระหนี้ไหมครับ ถ้ามีก็ ลองดูนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของแบงก์เนี่ยผมให้ข้อมูลนะส่วนใหญ่นะครับเขาจะรับตีโอนทรัพย์ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ แต่ราคาประเมินนั้นเป็นราคาประเมินของธนาคารประเมินอีกทีนะครับ มันก็อาจจะประเมินต่ำมันก็อาจจะประเมินกดเนี่ยมันก็อาจจะประเมินกดลงไปอีก นะแต่ว่ามันตีโอนทรัพย์ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะสมมุติว่าคุณเป็นหนี้บ้านอยู่ล้านเจ็ด แต่ว่าบ้านแบงก์บ้านหลังเนี้ยหรือคอนโดเนี้ยแบงก์มันประเมินมาสองล้านนะมันรับตีทรัพย์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านก็คือล้านหกแต่คุณเป็นหนี้เขาอยู่ล้านเจ็ดอ่ะเขาบอกว่าเอาไหมล่ะ ตีทรัพย์มาเลยแล้วคุณจ่ายเงินส่วนต่างอีกแสนหนึ่งถือว่าหมดหนี้ และธนาคารรับซื้อบ้านหลังนี้เลยแล้วคุณต้องจ่ายเงินส่วนต่างแสนหนึ่งนะครับแต่นิดนึงนะครับในกรณีการตีโอนทรัพย์ชำระหนี้เนี่ย ผู้ผู้ซื้อไอ้ผู้ผู้ขายคือลูกหนี้อ่ะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าธรรมเนียมการโอนทั้งหมดนะ ต้องเป็นคนรับผิดชอบธรรมเนียมการโอนทั้งหมดคือแบงก์จะไม่ควักอะไรเลยนะ เออนี่คือ option อีก option หนึ่งที่ที่ที่เอามาสอดแทรกไปในคลิปนี้ให้ฟังนะครับ ครับผมนะครับ ก็เรียบร้อยจบแล้วนี่คือข้อเสนอดีๆจากดร.โสภณพรโชคชัย นายกสมาคมผู้ซื้อบ้านนะครับซึ่งเรียกร้องไปถึงรัฐบาลให้ ทำแบบนี้นะครับก็เนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับข้อมูลนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจด้วยโอเค วันนี้ไปละขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ